พร้อมยังพร้อมยัง 3 4สวัสดีครับผมแอ้นอ่อนวรรณะพิณสายฮกจากช่อง aen channel ครับที่ผ่านมาเราหัดเล่นพิณกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาหลายๆคลิปตั้งแต่ ท่อนแรกๆแล้วก็จนถึงบางคลิปก็ถึงขั้นที่เป็นเขาเรียกว่าเทคนิคนะเทคนิคไปแล้วนะครับแต่เราลืมนะครับเราลืมอะไรพิณมาเนี่ยจะจับยังไงนะครับจะจับยังไงจะดีดยังไง
ซื้ออย่างนี้นะ
จะเริ่มต้นยังไงดีเก้ๆกังๆนะครับก็คือเราต้องนึกถึงเราตอนแรกๆที่เข้ามานะครับว่าพวกเรา ก็งงเหมือนกันนะครับแต่เรามองไปแต่ข้างหน้าฉะนั้นวันนี้คลิปนี้นะครับก็จะมาทำคลิปชดเชย แล้วก็เป็นคลิปขอโทษนะครับเพื่อนๆที่ใหม่ๆเข้ามาเลยไม่รู้อะไรนั่งเราขึ้นนั่งสองแถวแล้วเราบอกแต่โชเฟอร์ว่าเราบอกโชเฟอร์ว่าออกรถเลยแต่เราลืมมองไปว่าเพื่อนๆเรายังมาไม่ถึงรถนี่วันนี้เราจะมาร่วมกันจุดไฟในอุโมงค์นะครับหรือปลายอุโมงค์เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่นอกอุโมงค์ยังไม่เข้ามาในอุโมงค์ว่ามีเพื่อนๆอยู่กลางอุโมงค์อยู่ต้นอุโมงค์อยู่ท้ายอุโมงค์แล้วก็อยู่นอกอุโมงค์ปลายอุโมงค์ไปแล้วรอเพื่อนๆอยู่นะครับฉะนั้นไม่กดโน้ตอะไรนะครับเพราะว่าเราเริ่มใหม่
เราเลย ฉะนั้นเลย เราจะยัง
ไม่ต้องทำอะไรนะครับคือประคองไว้อย่างนี้นะครับประคองไว้อย่างนี้จับลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้เพื่อไม่ให้ถ้าจับอย่างนี้มันจะโดนสายครับมันโดนสายแล้วมันจะบอดบอดก็คือเสียงไม่ออกนะครับดูนะ เนี่ย เคาะลง สายหนึ่งนะครับเนี่ย และเกี่ยวขึ้น สายหนึ่งสายหนึ่งนะยังสายหนึ่งอยู่เคาะลง เกี่ยวขึ้น เคาะลงเกี่ยวขึ้นหลักการดีดพิณจริงๆเขาจะให้ นี่แหละฮะดีดขึ้นดีดลงอย่างเงี้ย จริงๆแล้วนะครับเนี่ย เกี่ยวขึ้นเคาะลงเกี่ยวขึ้นเคาะลงจนชำนาญแล้วดีดไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวขึ้นเคาะลงเกี่ยวขึ้นเคาะลงเงี้ย เอาใหม่ <laughs> ยิ้มนานไปหน่อยเอาใหม่ 3 4เอาใหม่3 4เขาก็จบลงไปเรียบร้อยครับ เอาใหม่ ครับก็จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับการหัดเล่นพิณ เริ่มต้นใหม่เลยนะครับกับการหัดเอาใหม่ เป็นการฝึกครั้งแรกของการเล่นพิณนะครับใหม่ๆนะครับก็ขอให้ฝึก เอาใหม่ ครับก็จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับการเอาใหม่